สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ จะนำเรื่องเงินกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือว่าชื่อย่อของ กองทุนกสศมาเล่าให้ฟังครับ เหตุที่นำมาเล่าให้ฟังก็เพราะว่าช่วงนี้เปิดภาคเรียนที่สองมาระยะหนึ่งแล้ว ภาคเรียนที่สองของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับแล้วก็เงินกองทุนกสศก็ได้โอนไปถึงโรงเรียนแล้วแล้วก็หลายโรงเรียนก็จ่ายไปแล้ว และหลายโรงเรียนกำลังจ่าย นะครับ เราก็ทำคลิปก่อนหน้านี้บอกว่าช่วงนี้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนกำลังจ่ายนะบางโรงเรียนจ่ายนักเรียนไปแล้วบางโรงเรียนกำลังนัดจ่าย ซึ่งโอนเข้าบัญชีให้กับผู้ปกครองหรือจ่ายเป็นเงินสดก็แล้วแต่โรงเรียนจะบริหารจัดการนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าเงินกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ก็มีหลายท่าน ก็บอกไม่เข้าใจเงินพวกนี้ทำไมคนได้ก็ได้ทำไมคนไม่ได้ก็ไม่ได้ นะครับก็ วิธีการหลักเกณฑ์ก็ให้ยังไง หลายคนสงสัยทำไมลูกตัวเองไม่ได้ทำนองนี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะพูดในหลักการนะครับ ในหลักการแล้วก็พูดในเนื้อหาสาระที่ได้ไปสอบถามหน่วยงานรัฐมา ก็ได้คำตอบมาอาจจะไม่ครบถ้วนในทุกประเด็นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า อยากให้พี่น้องทางบ้านได้ ทำความคุ้นเคยและรู้จักกับเงิน กองทุนกสศ หรือว่าเงินกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาให้มากขึ้นกว่าเดิมสักเล็กน้อยนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับเงินนี้ฟังให้ชัดนะครับเงินนี้ไม่ใช่เงินแจกนะครับ อย่านึกว่าเป็นเงินแจกไม่ใช่ เพราะถ้าแจกจะต้องแจกทุกคน เหมือนกันกับอะไรนะที่รัฐบาลแจกไปเมื่อไม่นานมานี้นี่ เงินเยียวยาการศึกษานะที่ให้นักเรียน สองพัน บาทต่อผู้ปก ที่ให้ผู้ปกครองนักเรียน สองพัน บาทต่อนักเรียนหนึ่งคนนะอันนั้นเขาเรียกว่าเงินเยียวยาหรือเงินคล้ายๆแจก อันนั้นจะแจกไปทุกคน นะ แต่อันนี้เป็นเงินมีวัตถุประสงค์ในการ ช่วยเหลือ นักเรียน นะครับฟังให้ชัดนะครับฟังให้ชัด เงินกองทุนตัวนี้ที่จริงเขามีหลายอย่างอยู่เราก็ไม่ได้ไปค้นคว้ามาทั้งหมดเราจะเอาที่นักเรียน ได้รับอยู่เป็นประจำที่ผู้ปกครองได้ยินข่าวนี่เอาที่คุ้นเคยนะครับ ถ้าใครรู้จักก็จะเห็นว่านักเรียนเนี่ย มีการได้รับกันทุกเทอมแต่ก็แปลกคนที่ไม่ได้รับก็ไม่ได้รับนี่นี่ตรงแปลกตรงนี้ก็จะมาพูดตรงนี้ให้เข้าใจนะครับ โดยหลักการก่อนเอาหลักการก่อนเงินกองทุนนี้ทำขึ้นมาเพื่อ ช่วยเหลือนักเรียน ที่ มีโอกาสที่จะออกโรงเรียนนะครับ ฟังให้ชัดนะครับ มีโอกาสที่จะไม่ได้เรียนต่อกับเพื่อนเขา โดยเฉพาะทุกวันนี้การศึกษาภาคบังคับของไทยนี่ของประเทศไทยนี่ เอ่อ เขาบังคับ ถึงมสามการศึกษาภาคบังคับถึงมสามฉะนั้น เพื่อให้นักเรียนมีคนไทยนี่ ได้เรียนในโรงเรียน ได้เรียนการศึกษาภาคบังคับให้ครบทุกคนไม่ให้มีคนขาดโรงเรียนออกไปหรือว่าหยุดเรียนไปไม่ได้เรียนเลยนี่ ไม่ให้มีจุดนั้น พอไม่ให้มีจุดนั้นเขาก็เลยมีกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาขึ้นเพื่อช่วยเหลือนักเรียนนักเรียนที่มีโอกาสที่จะไม่ได้เรียน พี่น้องฟังให้ชัดนะครับ นักเรียนที่มีโอกาสที่จะไม่ได้เรียนต่อเลยนี่ก็มีหนึ่งครับนักเรียนที่มีฐานะทางครอบครัวยากจนนะครับ ประเด็นหนึ่งยากจนประเด็นที่สองนักเรียนที่มีปัญหาในครอบครัวด้านอื่นๆด้วยนอกจากจะมีปัญหาเรื่องยากจนยากจนนี่ก็ก็เอาเรื่องเงินเป็นหลักนะว่าครอบครัวนั้นมีรายได้มากขนาดไหน มีโอกาสเป็นไปได้ไหมถ้า มีโอกาสที่จะได้หยุดเรียนเพราะ ไม่สามารถมาโรงเรียนได้เพราะ ฐานะทางการเงินของครอบครัวนะครับเขามองจุดนี้นะครับในการให้นักเรียนประเด็นหนึ่งประเด็นที่สอง นักเรียนมีปัญหาเรื่องในครอบครัวด้านอื่นๆอันจะส่งผลกระทบให้ นักเรียนไม่ได้เรียนต่อมีไหม ก็เอาเงินเหล่านี้มาช่วยให้นักเรียนสามารถไปโรงเรียนได้เป็นค่าใช้จ่ายให้สามารถไปโรงเรียนได้ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน มีปัญหาด้านอื่นก็เช่นพ่อแม่หย่าร้างกันครอบครัว มีคนวัยทำงานน้อยแต่วัยพึ่งพึ่งพิงเยอะเช่นในบ้านมีคนพิการทำนองนี้ครับในบ้านมีผู้สูงอายุจำนวนหลายคนมีผู้พิการด้วยแต่คนทำงานที่หารายได้เข้าครอบครัวมีไม่กี่คนทำนองนี้ นักเรียนเหล่านั้นมีปัญหาเหล่านี้ไหม นะครับก็ท่านผู้ชมฟังแล้วก็อย่าเพิ่งตัดพ้อต่อว่านะครับอันนี้เรากำลังพูดหลักการก่อนแต่เท่าที่ท่านผู้ชมเห็น คนที่ได้จะเป็นไปตามหลักการนี้หรือไม่อย่างไรอันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วเขาคงจะมีการวิเคราะห์กันแล้วล่ะว่าสมควรได้ แต่อาจจะมีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยเอ๊ะมีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยว่าลูกคนนั้น ฐานะดีอยู่ทำไมจึงได้ ลูกดิฉันฐานะไม่ดีเท่าเขาทำไมจึงไม่ได้อันนั้นก็มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าเราก็ไม่ทราบ นะมันเป็นของแต่ละแห่ง แต่ละแห่งเขาสำรวจกันยังไงส่งไปยังไงกองทุนก็ให้มายังไงอันนั้นเราไม่ทราบรายละเอียดแต่เราที่ทราบนี่ทราบจากการสอบถามมาก็ทราบในหลักการว่าเขาเอามาช่วยนักเรียนที่มีโอกาสที่จะ หยุดเรียนไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาเรียนอีกเช่นเรียนไปสัก พักหนึ่งสมมติว่าเรียนป หนึ่ง ไปสักพักหนึ่งต่อมามีปัญหาทางครอบครัวนี่ไม่ได้กลับมาเรียนลง อีกเลยนี่ ก็จะทำให้นักเรียนที่อยู่ในการศึกษาภาคบังคับสิบห้าปีนี่ม สาม นี่ หายไปไม่ได้กลับมาเรียน เพราะนั้นกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเนี่ยเขาจึงเน้นจุดนี้ ก็จะ มีเงินให้สำหรับครอบครัวเหล่านี้เพื่อถ้าเอาตามวัตถุประสงค์จริงก็คือให้นำเงินเหล่านี้ไปเป็นค่าใช้จ่ายให้สามารถ ไปช่วยอีกแรงหนึ่งนะไม่ได้ช่วยทั้งหมดช่วยอีกแรงหนึ่งเพื่อให้นักเรียนมาโรงเรียนได้นะครับส่วนครอบครัวเขาเขาก็มีการทำมาหากินอยู่แล้วส่วนนั้นก็ถ้าเติมตัวนี้เข้าไปเพื่อหวังผลจะให้นักเรียนมาเรียนได้อย่างต่อเนื่องและไม่หยุดเรียนจะทำให้คนที่ ขาดโอกาสทางการศึกษาก็จะมีความเสมอภาคได้เรียนในภาคบังคับเท่ากับคนที่มีการ ฐานะดีนะครับฐานะดีกว่า คนที่มีฐานะดีกว่าก็ได้เรียนคนที่มีฐานะยากจนกว่า ก็ได้เรียนนะครับได้เรียนในสิบห้าปีภาคบังคับนี่แหละครับ นี่แหละครับเงินเขาจะให้คนกลุ่มนี้ ฉะนั้น เขาจึงคัดเลือกนักเรียนที่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับจึงไม่ได้รับทุกคนนะครับ อันนี้คงจะทราบแล้วนะครับรายละเอียดต่อไปถามว่าให้นักเรียน ยังไง ให้ให้นักเรียนยังไง ก็ให้นักเรียนเป็นช่วงชั้นนะครับ ใครอยู่ช่วงชั้นไหนถ้าได้ก็จะได้ตลอดช่วงชั้นเช่นถ้าได้ตั้งแต่อนุบาลก็จะได้อนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสองอนุบาลสองถึงอนุบาลสามนะครับ เพราะว่าเวลาไปเข้าโรงเรียนประถมเนี่ยเป็นชั้นอนุบาลสาม ถ้าเข้าโรงเรียนปุ๊บครูเขาก็จะมีการสำรวจตั้งแต่เปิดภาคเรียนแรก ถ้าใครได้ก็ได้ไปเลยถ้าใครไม่ได้ก็ไม่ได้ไปเลยถามว่าไม่ได้นานขนาดไหนไม่ได้ตลอดช่วงชั้นนั่นแหละครับอนุบาลสองอนุบาลสาม พอขึ้นปหนึ่งก็สำรวจใหม่นะครับ พอสำรวจใหม่ปั๊บใครได้ไม่ได้ก็จะไม่ได้เลย ใครได้ก็ได้เลยใครไม่ได้ก็ไม่ได้เลยก็จะได้ปหนึ่งปสองปสามไป พอขึ้นปสี่สำรวจใหม่ ใครได้ปสี่ก็จะได้ปสี่ปห้าปหกไปเลยพอขึ้นมหนึ่งสำรวจใหม่ช่วงชั้นจะเป็นมหนึ่งถึงมสามใครได้ตอนอยู่มหนึ่งก็จะได้มหนึ่งมสองมสามไปแล้วก็ได้ทุกเทอม หรือว่าทุกภาคเรียนนะครับ เพราะว่าปีการศึกษาหนึ่งจะมีสองภาคเรียนก็ได้ทั้งสองภาคเรียนใครได้ช่วงชั้นไหนก็จะได้ตลอดช่วงชั้นนั้น พอเปลี่ยนช่วงชั้นก็มีการสำรวจใหม่ การสำรวจจะทำการสำรวจโดยคุณครูที่โรงเรียน แล้วคุณครูก็ส่งข้อมูลไปยังกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ทีนี้ถ้ากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาให้แล้วเขาก็จะมีรายชื่อมา แล้วก็โอนเงินมาให้โรงเรียนโรงเรียนก็ทำการจ่ายให้กับนักเรียนที่ได้รับนะครับ ทีนี้ถามว่านักเรียนโรงเรียนสังกัดหน่วยงานใดบ้างได้ นะครับชั้นใดบ้างได้ก็คือเป็นโรงเรียนของรัฐบาลนะครับ ชั้นก็ตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงมัธยมสามมสาม ยกเว้นโรงเรียนตชดได้ถึงมหกครับก็มาดูครับ โรงเรียนที่จะได้รับนะครับ เป็นโรงเรียนสังกัดสพทก็คือสังกัดสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ก็ได้ แล้วก็โรงเรียนในสังกัด ตำรวจตระเวนชายแดนได้นะครับ ทีนี้ได้ระดับชั้นไหนบ้าง ได้ระดับชั้นอนุบาลสองอนุบาลสามใครเป็นคนได้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองก็จะได้ทุกเทอมไปเรื่อยเทอมหนึ่งเทอมสองเทอมหนึ่งเทอมสองได้ตลอดจนถึงอนุบาลสามก็ได้ภาคเรียนละ สองพัน นะครับ สำหรับชั้นอนุบาลนะครับ พอผ่านอนุบาลสามไปแล้วขึ้นปหนึ่งเขาจะมีการสำรวจใหม่ ใครที่เป็นคนได้ก็ได้ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยปหนึ่งปสองปสามไม่ได้เลยใครที่ได้ก็ได้ตลอด ทั้งสามปเลยก็คืออยู่ปหนึ่งปสองปสามได้ทุกเทอมไปเลยถ้าเป็นประถม ก็ ภาคเรียนละ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ปีละสองครั้ง เพราะว่าปีหนึ่งมีสองภาคเรียนนะครับ ประถมสี่ถึงหก พอจบปสามปั๊บขึ้นปสี่ครูก็จะสำรวจใหม่ใครได้ก็ได้ใครไม่ได้ก็ไม่ได้เลยใครได้ก็จะได้ปสี่ปห้าปหกคือได้ทั้งสองเทอม แต่ละชั้นน่ะได้ทั้งสองเทอม ก็จะได้ ภาคเรียนละ หนึ่งพันห้าร้อย ปสี่ถึงหก ทีนี้มหนึ่งถึงสาม พอขึ้นมหนึ่ง เขาก็จะให้ ตั้งแต่มหนึ่งไปจนถึงมสามได้ภาคเรียนละหนึ่งครั้งภาคเรียนละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนี่แต่ละโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนสังกัดหน่วยงานรัฐ ก็จะได้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองไปจนถึง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับโดยแบ่งเป็นช่วงชั้นให้นะครับ ใครได้ก็จะได้ตลอดช่วงชั้นนั้น อนุบาลสองถึงอนุบาลสามก็จะได้ตลอดได้ทุกปีได้คนเดิม คนที่ไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่อย่างนั้นแหละครับ พอมาถึงอนุชั้นป หนึ่งถึงสามใครได้ก็ได้ทั้งสามปีติดต่อกันเลยใครไม่ได้ก็ไม่ได้ตลอดไปสามปีพอป สี่สำรวจใหม่ก็จะได้ป สี่ ป ห้า ป หกได้สามปีติดต่อกัน ปีละสองเทอม คนไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับม หนึ่งถึงมสามก็เช่นเดียวกันครับคนได้ก็ได้สามปีติดต่อกัน คนไม่ได้ก็ไม่ได้เลย ที่ไม่ได้เลยก็เพราะเขาคงจะคัดกรองแล้วว่า เป็นกลุ่มที่ไม่มีปัญหาก็ไม่ได้กลุ่มที่มีปัญหาก็จะได้เพื่อช่วยให้มีการเรียน ให้อยู่ในโรงเรียนสามารถเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับนะครับ ในขณะที่โรงเรียนตชดให้ยาวกว่าโรงเรียนสังกัดอื่นนะครับโรงเรียนสังกัดตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยจะให้ถึงม หก โดยอัตราการให้นี่ ระดับมัธยมจะให้ถึงภาคเรียนละ สามพัน นะครับ โรงเรียนตชดนี่ถ้าเป็นระดับประถม หนึ่งถึงหก นะครับ จะให้ภาคเรียนละ สองพัน จะให้มากกว่าโรงเรียนเอกชนเอ่อจะให้มากกว่าโรงเรียนสังกัดหน่วยงานอื่นของรัฐบาลนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ท้องที่ธุรกันดารนะครับโรงเรียนตชดเนี่ยเพราะฉะนั้นโรงเรียนตชด ระดับ ประถมจะได้ภาคเรียนละ สองพัน ส่วนระดับมัธยมม หนึ่ง ขึ้นไปเนี่ยจะให้ภาคเรียนละ สามพัน เลยโดยโรงเรียนตชดได้ให้ถึงม หก นะครับในขณะที่โรงเรียนอื่นๆที่เป็นโรงเรียนสังกัดหน่วยงานของรัฐบาลนี่ จะให้ถึงม สาม นะครับ เอาละครับก็หวังว่าพี่น้อง คงจะทราบรายละเอียดเรื่อง กองทุน เพื่อการศึกษาเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษามากขึ้นกว่า เดิมนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชม มีความสงสัยไม่เข้าใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่ โรงเรียน ที่บุตรหลานของท่านเรียนอยู่ก็ได้ประเด็นหนึ่ง ประเด็นสอง สอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่โชว์ในหน้าจอนี้นะครับในวันและเวลาราชการครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ